สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคุณทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลูกแก้วของทีมิสเกิดขึ้นค่ะ ทีมิสเป็นเทวีแห่งความยุติธรรมนะคะ เป็นเทวีแห่งในเรื่องของเอ่อระเบียบแบบแผนและพิธีการต่างๆนะคะ ลักษณะการทำงานของคุณนะคะ มักจะต้องเต็มไปด้วยในเรื่องของกฎเกณฑ์ข้อบังคับมากหน่อยค่ะ แล้วก็มีไพ่ The Devil ปรากฏด้วยนะคะ คุณก็อาจจะอึดอัดนิดนึงกับระเบียบและกฎเกณฑ์ที่เขาบังคับคุณมานะคะ แต่อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ อยู่มันไปเถอะระเบียบนะคะ มันจะส่งผลดีกับคุณในช่วงบั้นปลายนั่นเองนะคะ ลักษณะการทำงานคุณหนีไม่พ้นในเรื่องของคนที่ค่อนข้างที่จะเอาเปรียบและเอาประโยชน์กับคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้น และในเรื่องของการลงทุนเหล่านั้นนะคะ การเงินเนี่ยนะคะมีได้มีได้ก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แต่กว่าจะได้มาอาจจะช้ากว่าที่คาดการไว้นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดอยากจะลงทุนก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ ถ้าไม่ห่วงในเรื่องของเงินที่แบบว่าต้องเอาไปแช่ไว้นานจนเกินไป ถ้าคิดจะลงทุนในหุ้นนะคะ ก็หรือในกองทุนต่างๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้แต่อาจจะช้านิดนึงเท่านั้นเองนะคะ หรือถ้าอยากจะปลอดภัยไปลงทุนในสลากออมสินไว้นะคะ ก็จะได้ดอกผลตรงนั้นเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ รายรับส่วนตัวก็ยังพอที่จะมีเข้ามาประปรายค่ะ แต่ส่วนรายจ่ายช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะ เพราะคุณอุดรอยเลือดไปเยอะแล้วตั้งแต่ในช่วงเดือนก่อนๆนะคะ ก็ถือว่าในช่วงเดือนนี้ใช้เงินได้อย่างสบายใจสบายอารมณ์ไม่ค่อยมีภาวะความเครียดความตึงตัวในเรื่องนี้มากนักนะคะ ส่วนในแง่ของความรักเป็นเช่นไรค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยเกิดขึ้นนะคะ ยังเอาแน่เอานอนกับในเรื่องของคนที่คุณปักใจยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาดูเหมือนจะดีแต่บางอย่างก็มีบางมุมที่คุณไม่เข้าใจหรือนิสัยบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้ ก็จะเกิดปัญหาขึ้นในบั้นปลายนะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะ พิจารณาไปให้นานๆที่สุด อย่าเพิ่งตัดสินใจหรืออย่าผลีผลามที่จะตอบปากรับคำหรือจะคบกับเขาอย่างจริงๆจังๆนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยมันหมายถึงในเรื่องของสิ่งดีๆที่มันมีแล้วก็มันมีทั้งสุขและมีทั้งทุกข์อยู่ในนั้นนะคะ ต้องพยายามมองมุมที่สุขเอาไว้ก่อนนะคะ ส่วนเหมาะทุกข์เนี่ยก็อย่าอย่าไปละทิ้งนะคะ ก็ต้องพยายามมองด้วย แต่ถ้าเกิดว่าทุกข์มีมากกว่าสุขก็ให้ห่างเอาไว้นะคะ อย่าพยายามที่จะดึงเอาเอ่อคนที่จะนำพาเอาในเรื่องของความทุกข์เยอะๆมาให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวมันจะสร้างเรื่องให้คุณเนี่ย เอ่อเขาเรียกได้ว่าทุกข์ใจไปตลอดเลยก็ได้ว่าได้นะคะ ส่วนในรายของคนที่แต่งงานกันมาเนิ่นนานแล้วมีโครงการอะไรใหญ่ๆ มีโครงการอะไรระยะยาวเข้ามาด้วย อาจจะเป็นเข้ามาในเรื่องของด้านคนรักของคุณก็ได้ ให้คุณต้องมาร่วมตัดสินใจนะคะ อันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่การช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เป็นอย่างดีนะคะ สามารถที่จะให้คำปรึกษาได้ นะคะ แล้วคุณก็ต้องพยายามประคับประคองในเรื่องของความรักนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวคนรักของคุณในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องต้องตัดสินใจเยอะ ก็จะจู้จี้จุกจิกมากไปหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายาม เอ่อ เขาเรียกค่อยๆพูดจากัน ค่อยๆ อ่า เขาเรียกอะไร เกลี้ยไกล่เกลี่ยกันนะคะ ในเรื่องของกรณีพิพาทหรือเกิดปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ความรักก็จะสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็ลงตัวยิ่งขึ้นนะคะ